หนูน้อยนับนิ้วมืออ้วนๆอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นเธอก็ส่ายศีรษะไปมาก่อนจะพูดอย่างจริงใจว่าคุณพ่อคะวาสนาทางด้านการงานของคุณพ่อยังไม่หมดทั้งยังไม่มีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงคุณพ่อไปไม่ได้หรอก เย่หลิงเฟิงกลับไม่มีปฏิกิริยาใดๆเลยโจโจคือเกล็ดย้อนของมังกรสำหรับเขาซึ่งใครก็ไม่สามารถแตะต้องได้จึงเป็นเรื่องยากที่เขาจะยอมอ่อนข้อให้กับเรื่องนี้ เขามองโจโจพลางขมวดคิ้วแน่นโจโจหนูบอกพ่อมาตามตรงเถอะว่าหนูอยากจะเข้าร่วมใช่ไหม โจโจบีบมือของตัวเองพลางเงียบไป เมื่อเห็นท่าทางของเธอแล้วเย่หลิงเฟิงก็เข้าใจในทันทีว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขาเงียบและเม้มริมฝีปากแน่นจากนั้นก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาก่อนจะกดโทรออกไปยังหมายเลขหนึ่ง โจโจไม่เข้าว่าเขากำลังจะทำอะไรแต่วินาทีต่อมาเธอก็เห็นใบหน้าที่คุ้นเคยก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ เย่หลิงเฟิงวิดีโอคอลหาฉินเลี่ยและพูดด้วยสีหน้าที่จริงจังว่าฉินเลี่ยนายดูโจโจสิเธองอแงอยากจะเข้าร่วมกับองค์กรของฉัน เขาควบคุมเธอไม่ได้เลยคิดจะให้ฉินเลี่ยช่วยอย่างนั้นหรือ โจโจ เธอนึกไม่ถึงเลยว่าเขาจะทำแบบนี้โจโจยืนตัวแข็งทื่อไปพลางตกตะลึงเล็กน้อย ฉินเลี่ยเข้าใจถึงความหมายของเขาก่อนจะมองไปยังลูกสาวแล้วเรียกเธอโจโจ เมื่อเห็นเช่นนั้นโจโจก็รู้สึกผิดเล็กน้อยก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาคุณพ่อ ไม่มีการตำหนิบนใบหน้าของฉินเลี่ยเลยแม้แต่น้อยสายตาที่เขามองเธอยังคงเต็มไปด้วยความอบอุ่นทำไมหนูถึงอยากเข้าร่วมล่ะ เขาเคยพูดถึงเรื่องนี้มาก่อนแล้วและตอนนั้นโจโจก็ตกลงกับเขาว่าจะไม่เข้าร่วม โจโจมองไปที่เย่หลิงเฟิงแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา หนูน้อยห่อไหล่ด้วยท่าทางที่สำนึกผิดคุณพ่อคะหนูขอโทษที่ไม่เชื่อฟังพ่อตีหนูเถอะ ขณะที่พูดนั้นดวงตาของเธอก็เริ่มแดงเรื่อ เมื่อเห็นเช่นนั้นฉินเลี่ยชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อพ่อจะทำแบบนั้นได้อย่างไรกันโจโจเป็นเด็กดีที่สุดแล้ว เมื่อเห็นว่าโจโจยังไม่ยอมพูดเขาจึงเปลี่ยนหัวข้อในทันทีแล้วหนูจะทำยังไงต่อจากนี้ล่ะ คุณพ่อปากไม่ดีบอกว่าจะพาหนูกลับบ้านค่ะคำถามนี้โจโจตอบอย่างตรงไปตรงมา เมื่อได้ยินเช่นนั้นฉินเลี่ยก็พยักหน้าพลางพูดด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่นถ้าอย่างนั้นพ่อจะรอหนูอยู่ที่บ้านนะถ้าจะกลับก็โทรบอกพ่อด้วยละแล้วพ่อจะให้คนทำของอร่อยๆให้หนู ได้ค่ะเมื่อพูดถึงเรื่องของกินโจโจก็ดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาเธอหยิบโทรศัพท์มือเข้ามาใกล้ๆและพูดอย่างออดอ้อนว่าคุณพ่อหนูคิดถึงคุณพ่อนะคะ ฉินเลี่ยหัวเราะออกมาเบาๆพลางมองดูลูกสาวที่อยู่บนหน้าจออย่างไม่กระพริบตาพ่อก็คิดถึงหนูนะ หลังจากที่พูดคุยกันอยู่พักหนึ่งฉินเลี่ยก็พูดขึ้นว่าโจโจเอาโทรศัพท์ให้เย่หลิงเฟิงหน่อยสิพ่อมีเรื่องจะคุยกับเขา ค่ะค่ะโจโจส่งโทรศัพท์ให้กับเย่หลิงเฟิงอย่างเชื่อฟัง เย่หลิงเฟิงมีสีหน้าที่ค่อนข้างไม่พอใจ เขามองไปที่โจโจก่อนจะบอกให้เธอไปพักหน่อยและเขาก็หยิบโทรศัพท์มือถือเดินไปยังห้องหนังสือ หลังจากที่ปิดประตูลงเขาก็พูดอย่างไม่พอใจว่าที่ฉันให้โทรศัพท์นายก็เพราะอยากให้นายพูดกับโจโจ เพื่อให้เธอตัดใจจากเรื่องนี้ แม้ว่าเขาจะไม่กล้าดุลูกสาวแต่เรื่องใหญ่ขนาดนี้จะปล่อยให้เธอทำตามใจไม่ได้ เมื่อเผชิญหน้ากับเขาฉินเลี่ยก็ไม่มีความอ่อนโยนหลงเหลืออยู่เช่นกัน เขาพิงพนักเก้าอี้พลางพูดอย่างสงบนิ่งว่านายเคยคิดหรือเปล่าว่าทำไมจู่ๆโจโจถึงได้เปลี่ยนความคิดแล้วอยากไปเข้าร่วมองค์กรของนาย เย่หลิงเฟิงขมวดคิ้วแน่นนายคิดว่าหัวหน้าเจ้าไม่ได้หลอกให้เธอรับเหรียญตราอย่างนั้นใช่ไหม ฉินเลี่ยส่ายศีรษะสิ่งเหล่านั้นล้วนเป็นเรื่องเล็กขอแค่โจโจไม่ยอมต่อให้รับมันเอาไว้ก็แค่โยนทิ้งไปเท่านั้นเพราะถึงอย่างไรเธอก็เป็นแค่เด็กคนหนึ่งต่อให้หัวหน้าเจ้าจะใช้วิธีตุกติกก็ไม่มีผลอะไรกับเธออยู่แล้ว ฉินเลี่ยเคาะนิ้วบนโต๊ะและค่อยๆพูดเรื่องที่สำคัญสถานการณ์ตอนนี้คือโจโจอยากจะเข้าร่วมเองนั้นคือแก่นของปัญหา หรือต่อให้เธอจะไม่อยากเข้าร่วมหากดูจากท่าทางของเธอแล้วก็ไม่ได้มีการต่อต้านเหมือนก่อนหน้านี้ แม้ว่าโจโจมักจะบอกว่าเธอเป็นลูกสาวสุดที่รักของเขาและเธอจะเชื่อฟังเขาทุกอย่าง เขารู้ว่าถ้าหากตอนนี้เขาไม่ให้เธอเข้าร่วมเธอก็จะเชื่อฟังแต่นั่นก็เพราะเธอเป็นห่วงเขาดังนั้นเธอจึงยอมทำตามความต้องการของเขาทุกอย่างโดยไม่มีเงื่อนไขใด ฮ่าฮ่า แต่เขาหวังว่าโจโจนั้นจะต้องมีความคิดเป็นของตัวเองบ้างไม่ใช่เชื่อฟังแต่เขาอย่างเดียว เขามองไปยังเย่หลิงเฟิงเมื่อเห็นว่าเขายังคงครุ่นคิดกับเรื่องนี้อยู่เขาจึงพูดต่อที่โจโจอยากเข้าร่วมนั้นมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นเพราะนาย